เห็นพระในหีบก็เปิดจองได้ แต่ถ้าเห็นแล้วไม่ให้แล้ว
เปิดหีบแล้วจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ
จองเยอะไปลูก เยอะเหรอ ยังเยอะอีกเหรอ
ได้เยอะอยู่ 10 องค์ นะคะ
องเยอะเรามาลุ้นกันเรา
ก็ตอนนี้ก็เรียกว่า นาทีทองนะคะนาทีทองนาทีสุดท้ายนะคะรีบโทรจองกันได้เลยสำหรับใครจะเพิ่มนะคะ
ไม่กล้าดึงแรงกลัวตกใจ คือเราต้องหักให้กุญแจพังนะคะ
หรือใครจะจองนะคะ โทรได้ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
แล้วก็หีบไปใช้ใหม่ไม่ได้ เว้ยแม่ลูกแมวตกแล้วนั่นไงว่าแล้วตกใจเห็นไหมลูก ขออภัยเจ้าค่ะ
ลุ้นได้มาก
โอ้
มีคนจองเพิ่มมาแล้วนะคะ
ปิดแล้วนะเปิดพระปิดเลยนะ
ถ้าเห็นพระปุ๊บคือปิดทันทีนะคะ ไม่ได้ราคาพิเศษแล้วนะคะ
ดึงตรงนี้เลย
ก็รอลุ้นกันนะคะว่าในหีบจะเป็นพิมพ์อะไรเนื้ออะไรนะคะ
เนี่ยเดี๋ยว
ไปพร้อมๆกัน
เต้นเต้นเต้นเอาเปิด
เปิดแล้ว
ปิดเลย
ปิดนะคะ
ว้า วสวยมากเลย
ปิดแล้วนะคะยินดีกับท่านที่ตอบ
กดติ้งหน่องเลยลูก
ยินดีกับท่านที่จอง
อุ้ยทำไมเราไม่เคย